หมอทำฟันทุกวันแล้วเอาเวลาที่ไหนมานั่งทำคลิปให้ใช่ไหมงานสำหรับหมอมันไม่ใช่เวทีของการเอาตัวรอดบนโลกใบนี้งานสำหรับหมอมันเป็นการแสดงออกตัวตนที่หมอรักอะเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งที่เรารัก มันจะไม่ใช่แค่งานนะคะ มันเหมือนเป็นเวทีที่หมอได้แสดงออกทางตัวตนของเราที่เราเก่งอะแล้วก็ได้ขยายคุณค่าของตัวเอง เขาบอกว่าคนทุกคนเกิดมาพร้อมของขวัญค่ะ และของขวัญที่ติดตัวหมอมาตั้งแต่เกิดก็คือสิ่งนี้คือการได้ช่วยเหลือคน อาจจะไม่ใช่เป็นหมอฟันก็ได้ เป็นสิ่งใดก็ได้ แต่มันคือคุณค่าที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ แค่ตอนนี้หมอเก่งในการทำฟันเฉยๆ นี่ก็คือเวทีในการขยายตัวเองออกมา เพราะไม่งั้นน่ะหมอก็ไม่รู้ว่าหมอเกิดมาทำไม เขาบอกกันว่าบนโลกใบนี้ค่ะ มีคนที่จะรอรับของขวัญเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน รวมถึงหมอที่เป็นหมอฟัน เราทุกคนมีของขวัญที่ติดตัวมา และมีคนรอรับของขวัญจากคุณเสมอ และพอหมอรู้ว่าตัวหมอมีคุณค่ากับเรื่องอะไร กับสิ่งไหนเก่งอะไร มันเลยทำให้เราสามารถทำสิ่งพวกนั้นได้ทุกวันโดยที่ไม่เหนื่อยค่ะ